หลังจากฮดแล้วก็ที่มาเรื่องทางงานเด้อทุกมันผู้เฒ่าผู้แก่นะให้ลูกหลานไปฮดต่อตั้งนี้เลย
วันนี้ก็คือเป็นวันสงกรานต์นะคะรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ เจ้านางพามาทำ รดน้ำสงกรานต์นะคะทุกคน
อ่าอ่า โอ้โหที่ขนาด โอ้ เยี่ยมกัน เป็นภาพที่งามที่สวยขนาดครับอันนี้แหละเพิ่นว่าสุขแห่งความสามัคคีความพร้อมเพรียงทำให้เกิดสุข สุขนั่นเองเด้อนี่เด้อนี่ สุขของวัฒนธรรม อ่าตัว มามาขอเรียนเชิญขอเรียนเชิญ คุณธรรมดาแล้วเฮา บ้านนี้นี่ที่สวยงามขนาดหลายคนที่แก่เลยหลายปีหลายหลาย เอาเอาให้ปีเท่าปี
วันนี้นะคะเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะของบ้านเรา ปีนะคะ ปีนี้ถึงแม้เราจะมีงานหลายๆอย่างหลายๆงานแต่เราก็ยังรักษาศิลปวัฒนธรรมของบ้านเราไว้อยู่นะคะ
ให้ภาพบรรยายนะคะทุกคน
ก็เชิญชวนลูกหลานนะคะ ลูกหลานบ้าน
อันนี้ก็เป็นประเพณีเนาะ
โตพัฒนานะคะ
สงกรานต์แต่ละปีเนาะก็เป็นประเพณีนะคะ
วันนี้เราจัดกิจกรรม ส่งน้ำพระ ก็ส่งน้ำ
รดน้ำพระแล้วก็ส่งน้ำ
ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ
คนเฒ่าคนแก่
ปู่ย่าตายายของเรา หลานหมู่บ้านมารวม
ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเรานะ
เชิญเชิญนะคะใครอยู่ที่ไหนก็ตื่นนะคะลุกมานะคะมาส่งน้ำพระส่งน้ำ บรรพบุรุษของเรานะคะปู่ย่าตายายของเรานะ นะคะวันนี้เรามีกิจกรรมหลายๆอย่างตั้งแต่เมื่อวานนะคะวันนี้ก็ต่อเนื่องอีกนะคะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะงานบ้านเรานะคะร่วมกันทำ อ่าค่ะ ทยอยทยอยมานะคะทยอยมาแล้วนะ ช่วงบ่ายเราก็จะมีกิจกรรมที่สำคัญอีกนะคะเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของหมู่บ้านของเรานะคะก็จะมีการแห่พระเวทนะคะแห่พระเวท ช่วงเช้าก็เราก็ไม่ลืมนะคะเราจะต้องจัดกันทุกปีในวันที่สิบสามเมษายนใครอยู่ที่ไหนนะคะก็กลับมาบ้านเกิดนะคะบ้านเกิดของเราปู่ย่าตายายของเราเรายังระลึกถึงนะคะมารดน้ำดำหัวเรียกว่ารดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ขอพรนะคะขอพรจากผู้เฒ่าผู้แก่ ให้เพิ่น มีอายุยืน มีความสุขความเจริญเป็นร่มโพร่มไทรนะคะให้พวกเราไปนานๆนะคะเราเป็นลูกเป็นหลาน นะเราเป็นลูกเป็นหลานเราก็สืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะคะ อ่าเขาบอกว่าอายุหกสิบแล้วให้ไปนั่งนะคะตัวดิฉันนี่หกสิบสามก็ไม่นั่งนะคะยังไม่อยากยังไม่อยากนั่งนะคะยังยังอยากจะ สนุกสนานยังจิตใจก็ยังบันเทิงมีความสุขนะคะในกิจกรรมต่างๆก็ขอให้ สาธุสาธุค่ะ อยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนนะคะ ทุกคนมีความสุขนะคะในวันปีใหม่ไทยวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยเดี๋ยว ทาง ทางสากลเขาก็จะเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วปีใหม่ไทยนี่นะปฏิทินปีใหม่ออกมาแล้วเด้อ นะคะเดือนเมษาเนี่ยก็จะเป็นปีใหม่แล้วไม่ใช่วันที่หนึ่งมกรานะคะรอดูต่อไปนะคะประเทศชาติมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะนะ จากที่เราไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นว่าแผ่นดินไหวเราก็เห็น นะคะอันนี้คือเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดฉะนั้นสิ่งที่ จะอยู่ได้สิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขไม่ตระหนกกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือสตินะคะก็คือสติสมาธิ ตั้งจิตตั้งใจนะคะ อะไรมันจะเกิดเหตุอะไรภัยร้ายแรงเราก็จะต้อง ต่อสู้กับมันเราต้องรับกับมันให้ได้นะคะอันนั้นเป็นธรรมชาติที่เราจะต้อง รับรู้นะคะ นะโดยเฉพาะกิจกรรมบ้านเรานะคะเป็นกิจกรรมที่สืบสานกันมาเป็นร้อยปีนะคะพระธาตุศรีรัตนะบ้านโนนกุงของเรานะคะเป็นโบราณสถาน เด้อนี่เป็นโบราณสถานได้นี่เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคู่บ้านคู่เมือง อ่าไปโลมาเพิ่มมากราบมาไหว้กับมาขอพรกันได้สมเจอเด้อพระธาตุบ้านเฮานี่นะคะมีอัฐิมีพระธาตุของพระ